เราก็จะถามเขาก่อนนะ ว่ามันอันตรายไหมมันมีอะไรไหมโอเคไหม
อืม
จอดแอบก่อนนะคะอันหาหยัง
หาเห็ดหา
ได้บ่
บ่จ้ะ
ดี
มีบ่ปลานี่
หาต้นดอกอีคือไปไส
อันตุกข่อยว่าไปช่องบกบก
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นตามันเป็นยังไง
<laughs> มันก็
มันเป็นน้ำมันเป็นภูเขา
ไป จ้ะ
มันอันตรายบ่มีอ่ะ
บ่บ่อันตรายดอกทหารก็อยู่
ขี่รถก็ไปถึงเลยบ่จ้ะ
จากขี่รถตามลาดยางไปนี่แหละไปก็จะเห็นทหารแล้วก็ มันจะมีมองขึ้นอยู่มีถ้าคนรู้จักกันกับทหารก็โคมันมีที่กองส่องเบิ่ง
อ๋อ
หมู่บ้านเขมรนี่หยังนั่นนะ
อ๋อมีทหารอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเราเราอีหยังอะผาตะลุงล่ะไปอีกคนละทาง
ตะลุงนู่นกลับไปอยู่ข้างบน
เป็นตาย้านบ่ผาตะลุงทาง
มันก็ทางมันก็บ่เป็นตาย้านดอก มันก็มีทาง แต่มันเป็นทางลูกรังไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเอ้ยระวังระวังใจเย็นเย็นใจเย็นพกอาหารไปนำค่ะบักท่าน
มันต้องมาให้เข้ากับบรรยากาศ
เออมีอาหารคนละอย่างบักทันลมเย็นมาก
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ ไม่เคยรู้จักถนนก็ใจเย็นๆนะน้องนะ
อืมเคยไปฟังเขามาเลยกันโอ้เขามาเนาะ
เสียสัตว์เกิดแล้วมาเกิดมาก็บ่เคยผ่านมาเทียมบ่
อืม
โอ้แต่ว่าช่องบ่บกช่องบ่บก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกพี่น้องกับการเข้ามาชมมาเที่ยวช่องบ่บก
มันคือช่องอะไรยังไม่รู้
อืม
ประวัติศาสตร์
เกิดมาห้าสิบกว่าปีแล้ว
ช่องพรมแดนระหว่างประเทศ
ประเทศไทยกับเขมรค่ะ
ไทยกับกัมพูชา
เราก็จะไปหาเห็ดกันเห็ดไม่เจอเราก็จะไปเรื่อยๆตามสไตล์เขา
ถนนดีเนาะ
อืมถนนอืม
ไกลเติบ
ขับเท่าไหร่คะขับกี่
เจ็ดสิบค่ะ
แปดสิบโอ้ไก่ป่า chicken chicken ระวังนะใจเย็นไม่เคยมาก็ช้าๆหน่อยได้ไหมคะ
ไกล
เออทางมันคดเคี้ยวช้าๆหน่อยนะจ๊ะ นี่เย้ย
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเป็นด่านนะ
เขาให้เข้าไหมอ่ะ จืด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 จอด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 เขาไม่ให้เขาอย่าเข้าเถอะ
นี่มองจอดเฮลิคอปเตอร์นั่นเลย ใช่ได้มันเป็นยังไง
ฮะได้แล้ว
อ๋อแล้วว่ากันทางจากเขาก็ให้เขาเลย
ตีคอย อ๋อ บ่หูแล้วล่ะ
เขาก็ถามเบิ่งกันไหนตัว
ไม่รู้ ทำ
อ๋อนั่นเด้มองที่เขาเบิ่งกันนั่นเด้โอ้ก็มีคนมาเบิ่งอยู่ดอกเว้ย
ขอต้อนรับสู่ช่องระบบ ซาซา ไป แม่นติ หมวดตะเวนชายแดน เอาไปเลยสัน
นั่นเด้ มีหมองเบิ่งอยู่
ตำรวจตะเวนชายแดน
อันนี้มันบังต้นไม้ ก็มันบ้านเขามันอยู่ตามเขา แม่นบ่
ใช่ใช่เขาบอกให้เข้าไปตรงนี้ เข้าไปเลยผ่านไปยางไปสองป่า อันนี้เราจะเข้าไปผาตาลุ่งตาลุ่งนะคะ โอ้ขับ
หมองผ้าโอ้ยหมอง
ขับยังก็รู้ถนนดีนะเธอ ช้าๆหน่อย
หมองเคลื่อนน่ะเราก็จะออกไปพุ่นติ
อืมอืม เจอแล้วครับ ป่านนี้ยังไม่เจอผาตาลุ่งเลย ตามหานะคะนี่ ครั้งแรก ทุกอย่างเป็นครั้งแรกของพวกเรา
แม่นบ่ล่ะไป
แม่นบ่พ้อคนก็บ่แม่นล่ะ ซ่าๆเลย บ่แม่นก็แสดงว่ามาผิด แม่นอยู่ มันต้องแม่นล่ะ เฮ้ยจุดหมาย <laughs> เอาของมาส่งสิวะตำรวจบ่ดักเลยดิ <laughs> อ้าวเออ เฮ้เฮ้ ปั่นปื้อนี่ ไอ้ทางก็บ่ดีอะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงไหนเนาะ พี่น้องเอ้ย ผาตาลุ่ง ลงเขมรบ่
พ่ออยู่ว่ามันเปรียวดิน่ากลัวดิ
slowly slowly
มันพากันมาได้จังไดวะ
เออ
มากับเด็กน้อยผู้ใดคิดย้านเด้นี่
อย่าเว้าสิอย่าเว้า เอ๊ ทำไมมันลืบไปอย่างนั้นล่ะ ความ ก็ไปกันแบบเหมือนรู้อะ
คำทางเหมือน
<laughs> พี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่เคยไปบ่เคยไปครั้งครั้งแรกทุกเทื่อพี่น้องไปแบบมั่วๆตลอด
บ่ได้มากับคนที่เคยมาพอ
เออ มาก็มานำกันบ่เคยมาพอแล้วบักบกต้นบักบก
กูย้านซอดเขมรกักอยู่เดะ
ทางดีปานนี้ก็เป็นตาไปอยู่ มีฮอยคนไปเด้อเธอ เนาะ
เออ
โอ้อันนี้มันจะไกลมากเลยนะเนี่ย มามอไซค์ก็ไม่มาเด้อคันมาจั่งซี้
โอ้เนาะ
ถ้ามารถจั่งซี้ก็คือยังว่าอยู่ในรถเนาะ มันมาถึงทางบ่พี่น้องผาตาลุงเอ้ยว่าหันเขาเขียนอยู่ก็บ่ลงไปอ่าน
เป็นหยังบ่ได้เขียนบ่อ่านบ่มีพ้อเด้
เขียนอยู่แบบแต่ว่าเละๆไป
เขียนแต่ว่าเนเนินอิหยังบ่มีดอกบ่มีชื่อ
เนิน เนินไหนอะ
เขาเอิ้นเนินสี่ร้อยเจ็ดสิบอิหยัง
ที่สรุปว่าไกลมากนี้ ไกล โอ้โห เล็กลง เล็กลง พี่น้องผจญภัยนำกันเด้อโอ้
อุ๊ยดูเบิ่งต้นไม้นี่สวยจนปะเถอะ
ว้าว
ถ่ายๆๆว้า
ถ่ายแล้ว ว้าว
ว
เที่ยวป่ากันแล้วกันพี่น้อง มา มาคนขับรถสองคนครับพี่น้อง นี่คนขับรถเด้อพี่น้อง <laughs> ไปใส่ไปกัน โอ้
เออเจะเจะเจะ
เราก็จะเริ่มออกนอกพื้นที่ไปเรื่อย โอ้ มันไกลขนาดนี้เหรอ โอ้
ก็สิซ้ำพู้นแหล้วซ้ำขอบแต่นั้นมันเป็นทางใหญ่เนาะ
โอ้ ไม่ใช่ไปเขาหรือลุงลุงแล้วเนี่ย เอาโอเคโอเคเจอแล้วครับพี่น้อง
ซ้ำขอบเดียวกันพู้นแหล้ว
เว้ย คือเป็นค่ายทหารบัดนี้
เออ
อย่าบอกว่ามาเข้าผิดทางนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวจอดจอดก่อน ไปยังไดมากไดขึ้นมาเดี๋ยวจอดจอดจอดถามเขาก่อน
แม่นล่ะ
นี่คืออะไรอะ จอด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 
บ่มีอุ๊ยมันคือมาสอดข่าย
ฮะ ค่ายได้เนี่ย เดี๋ยว
ห้ามเข้าไปนะคะ
ฐานปฏิบัติการเนิน เนินอะไรคะ
ก็บอกว่าเนินเนิน
เนินสี่เจ็ดสองห่วย คือมาพอแต่โอ้หมาก็มาพอดี
อ้าว อ้าวมันก็บ่เห็นมีป้ายบอกป้ายเบอร์
นี่ อันนี้สายได้ปะ
ไอ้หนึ่งนั่นแหละ
จ๊ะเอ เขตควบคุม ฮะ
เดี๋ยวผาตารุ่ง
เดี๋ยวก่อนนะคะ ผา <laughs> กลัว
ผาตารุ่งนั่นล่ะ
ผาตาลุงเน่ไปทางนี้โอ้ยเนาะพี่น้องเบิง ผาตาลุงไปทางนี้ โอ้โหหนึ่งกิโลเมตร แล้วอันนี้เราตรงเข้าไปนั่นสุดยอดเลยพี่น้องตรงเข้าไปพูดเลยธรรมะ <laughs> เขาไปหาทหาร คักขนาด โอ้ยแต่แมนบ่อ่านฉันว่าแล้วบอกว่าสิลงอ่าน โอ้ย ไปได้ยังไงมีผาตารุ่ง อีหา
ก็ยังมาอันนั้นเราบอกถึงเหลียวแต่สายสายสายตั้งแต่ปากทาง
อันนั้น การนั่นแหละบอกว่าเขามาแล้ว บอกว่ามาแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ย เปิดมือพอดีมือนี่ผาตาลุง
เที่ยง
คัก ช้าช้า โอ้ยมาเห็ดใหม่เด้อผาตาลุง ทางเขา เพิ่นเก่งหลายเพิ่นบ่อ่านติตรงไปว่าติ ฉันฉันว่าแล้วทำไมมองตรงมาตรงนั้นมันเป็นสูงสูงเหมือนมีเนิน เป็นหิวหิว โอ้นั่นนี่ผาตาลุงโอ้เนี่ยป้ายก็ใหญ่ โอ้เนาะ นี่บ่ผาตาลุงพี่น้อง ว้าว
ใส่
นี่เลยผาตาลุง แต่ว่ามันไปหอดพุ่นเบิ่งเขมรได้เขาว่า นี่แหละ โอ้ มาค่ะพี่น้องมา จ้าเอ ว่าไงจ้า โอ้ยไม่มีอะไรมาให้กินเลยดูดิ บ่มีหยังมาให้กินเลยบ่หัวมีหมาอยู่นี่มีแต่เห็ดเอาบ่มีแต่เห็ดกินบ่ล่ะเอ้ยหิวหิวหิว มีขนมมาให้ลูกกินมั่งไหม โอ้ยตายตายตาย บ่มีหยังเลยล่ะเอ้ยบ่มีหยังมาให้กินเลย ห้วยห้วยมือหลังสิมาให้ดอกหูแล้วสิมาผู้เดียว เด้อ ไปไปมันต้องไปไปฟังผุนก็เห็นเขมร
ช่องโอบกเคยงาม
เออ
พูดถึงมากันช่องโอบกแนมลูกไอ้
ฮะ
เห็นมันสิพาลง
อันนี้ก็มองเห็นผาผาสัมพันธ์นะคะ ข้างบนคือผาสัมพันธ์ เดินดีๆเดินดี เฮ้ยอย่าเข้าไป เครื่องบินเหรอลูก